บี ไอ B I H Y P E Up in Bangkok เตรียมกดบัตรพร้อมกันวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ อากาศร้อนหรือจะสู้พลังความฮอตระดับที่งาน music festival ต้องตามตัว ก่อนถึงคิวมาเจอแฟนๆชาวไทยพ่อหนุ่มเอวหวาน คิมฮันบิน คิมฮันบิน หรือ stage name ที่รู้จักกันดีว่า บี ไอ B I บุกหนักจัดเต็มงานเทศกาลดนตรีในประเทศเกาหลีใต้แบบรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นงาน BUZZER Beat Festival สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนแล้วไหนจะตามมาด้วย festival ที่จ่อคิวรออีกเพียบ ทั้ง HIPHOPPLAYA Festival สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ DAEGU Hip Hop Festival Spring Breeze in Campus สองพันยี่สิบสี่ และล่าสุดสดสดร้อนร้อนเพิ่งประกาศอีกหนึ่งงานที่ไต้หวันคือ SPACEPORT Carnival การันตีความ famous ของผู้ชายคนนี้ได้อย่างเต็มปากเต็มคำ แถมยืนยันไม่ว่าเวทีไหนๆก็ให้คนดูให้สนุกทั่วถึงได้ทุกโซน ชนิดที่ว่าบัตรนั่งก็กลายเป็นบัตรยืนทั้งฮอลกันมาแล้วด้วยคำคำนี้ตวิวจุนนบิ ภาษาเกาหลี ที ที ดับเบิลยู จันบี้ แปลว่าเตรียมกระโดด คำพูดติดปากที่ บี ไอ ใช้ให้ผู้ชมคอนเสิร์ตของเขา หรือนี่จะเป็นที่มาของชื่อ solo tour คอนเสิร์ตประจำปีนี้ บี ไอ สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์ Hype Up บี ไอ สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์ HYPE Up Stage ที่จะอัดแน่นไปด้วย energy ไฟลุก บวกกับพลัง การ hype อันเลื่องลือซึ่งตอนนี้ขยาย plan เพิ่มเป็น แปด เมืองทั่วเอเชียแล้วได้แก่โซล ฮ่องกง กรุงเทพมหานคร สิงคโปร์ มะนิลา จาการ์ตา มาเก๊า และเพิ่มเติม กัวลาลัมเปอร์ ในส่วนของประเทศไทยได้พบกันแน่ บี ไอ สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์ Hype Up in Bangkok บี ไอ สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์ HYPE Up in Bangkok เครื่องหมายสี่เหลี่ยม B ขีดล่าง สองพันยี่สิบสี่ Hype Up in บี เค เค รับเรื่องเรียบร้อยโดยผู้จัดมือหนึ่งวงการคอนเสิร์ต แฟนมีตติ้งสายเคป๊อป โฟร์ วัน วัน Entertainment โฟร์ วัน วัน Entertainment หรือ สี่ร้อยสิบเอ็ด เอ็น ของ Big Boss กึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริแท็กทีมเช่นเคยกับต้นสังกัดเกาหลี วันทรีวัน วันทรีวัน หรือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล็อกคิวล็อกใจปักวันสวยๆ ตรงวาระครบรอบ สาม ปี solo debut อัลบั้ม บี ไอ หนึ่ง เอส ที Full Album ดับเบิลยู เอ ที อี อาร์ เอฟ เอ แอล แอล พอดีเป๊ะ วันเสาร์ที่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี เตรียมเน็ตให้ไวเท่าใจแล้วจองบัตรคอนเสิร์ต บี ไอ สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์ Hype Up in Bangkok บี ไอ สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์ HYPE Up in Bangkok เครื่องหมายสี่เหลี่ยม B ขีดล่าง สองพันยี่สิบสี่ Hype Up in บี เค เค ให้ทัน เริ่มจำหน่ายบัตรตั้งแต่วันเสาร์ที่วันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ เวลา สิบ นาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหรือระบบออนไลน์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม สแลช คอนเสิร์ต สแลช บี ไอ สองพันยี่สิบสี่ ทัวร์ hype up in Bangkok ดอท เอช ที เอ็ม แอล บัตรราคา สองพันเก้าร้อย เศษ สามพันห้าร้อย ส่วน สี่พันห้าร้อย และ หกพันเก้าร้อย บาท พร้อมด้วยสิทธิพิเศษฉ่ำๆ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Official Social Media ของผู้จัดงาน แอท สี่สิบเอ็ด เอ็น